วัสดีค่ะพบกับ MiRyo Family นะคะ ตอนนี้ MiRyo Family อยู่ที่ร้านแล้วแต่หมูกระทะนะคะ คือเมื่อกี้กินเบียร์กันมาคนละสองกระป๋องนะคะ มันก็เลยพิ้วๆหน่อยเนาะแล้วไอ้นี่เขาเปิดเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเขาบอกเปิดสี่โมงตอนนี้
เขาบอกรอนั่งรอแป๊บเขาบอกนั่งรอแป๊บนึง
อ๋อ นั่งรอแป๊บนึงโอเค ร้านเขาเปิดสี่โมงนะคะ แล้วแต่หมูกระทะ แต่ว่าเรามาตั้งแต่ตอนนี้
สามโมง
สามโมงครึ่งสามโมงสี่สิบเออสามโมงสี่สิบแปด
สี่สิบแปด
โอเค มาก่อนยี่สิบนาที มาก่อนยี่สิบนาทีเอง
สิบนาที
สิบนาที โอเค เด็กๆก็เล่นกันอยู่แล้วนะคะ
เล่นไปเลย
ไป คือร้านนี้เขามีกุ้งตัวใหญ่มาก คนละเท่าไหร่หัวเท่าไหร่อะพ่อ
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้านะคะ
สี่ร้อย แดดจ้าเลยแล้ว
ยังไม่มีพนักงาน
แดดแดดไม่ไม่เขาเขาจะไม่ถึงเวลาเรามานั่งรอเฉย
อ๋อ อ๋อแล้วนั่งรอเฉย
อย่าเพิ่งเด็กอย่าเพิ่งไปแฉให้เขาอากาศ
อ่าเทได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็สั่งเบียร์มารอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นักเรียนไม่ขึ้นโต๊ะครับไม่ได้ไม่ขึ้นโต๊ะ
น้องเรียวกรุณาลงจากโต๊ะเลยค่ะ เออ เออ
เราจะได้
เราจะกินเบียร์รอเขานะคะ อีกประมาณยี่สิบนาทีนะเขาถึงจะพร้อมนะคะร้านเขานะคะ
อ๋อลืมน้ำลูกแม่ ลืมน้ำลูก
น้ำอะไรคะ
น้ำหวาน
น้ำเละ
อ๋อรอค่ะ รอค่ะ เพราะว่าร้านเขา
ไม่เสร็จแล้ว
น้ำแดง
อ๋อให้แม่ตักตักเลยใช่ไหม
ไปเลยอ่ะอ่ะตามแม่ไป
อ๋อน้ำแดงเอาตักเลย ตักเลยเดี๋ยวไปตักเลย เออรู้แล้วถ่ายคลิปให้หน่อยดิ ถ่ายคลิปให้หน่อย ถ่ายคลิปแม่ตักให้หน่อยนะรู้แล้วถ่ายคลิปแม่ตักให้หน่อยได้ไหม
ไม่เอาน้ำแดง
เอ้ยโอ้ยอ่ะ
กินน้ำแดง
เดียวอย่างงองแงเดี๋ยวได้กลับบ้านหรอก
กินน้ำแดง
อ่ะแล้วนี่ไม่ใช่น้ำแดงเหรอฮะ
ไม่ใช่น้ำแดงเหรอ
อุ้ย
เอ้า
ลืมป่ะร้องไห้ลืมเลยว่าต้องเป็น
เออ เออ
เวลานะไม่เล่นหรอ
ตอนนี้นะคะเราก็รอพนักงานอยู่นะคะ มันยังไม่สี่โมงเนาะเขาก็ยังไม่พร้อมนะคะ เราก็กินเบียร์รอกันไปก่อนนะคะ นี่อะไรครับ
อยากกินน้ำแดงอยากกินน้ำดำอ่ะ
อ้าว
ไม่ไม่ได้ก็กินน้ำแดงให้หมดก่อน กินน้ำกินน้ำกินน้ำแดงให้หมดก่อนแล้วค่อย
น้ำกินน้ำสีดำ กินน้ำสีดำ
สีส้มไหมสีส้มไหม
โอ้
ไม่อยากเอาสี
มาแล้วนะจ๊ะ เตาของเรานะคะ เตาแรก อ๋ออ๋อสองเตาพร้อมกันเลย โอ้
เอาติดติดกันเดี๋ยวกลัวตอนนี้กลัวเด็กร้อนกลัวเด็ก
เออขอเลื่อนได้ปะเลื่อนได้เลื่อนได้เลื่อนได้
เฮ้ย มันจะเด็กมันจะร้อนเนี่ยมันตรงนี้เด็กมันตรงนี้เด็กมันตรงนี้เออ
อ๋อ
อันนี้อันนี้เขาเนี่ยแหละอันนี้แหละ
เอาวางติดกัน โอเค
เดี๋ยวมันเด็กๆจะร้อนเลยให้เราให้เราเปิดเป็นพัดลมกันหน่อย
โอเค
มามา
ไป ตอนนี้เราจะไปดูนะคะ ว่าเขาเอาอาหารมาลงครบหรือยังนะคะ ไป กุ้ง กุ้งมายัง โอ้มาแล้ว
ตัวใหญ่ไหมวันนี้ไม่เคย
โอ้ยน้ำ ไม่เล็กค่ะก็ได้อยู่เออ
เหรอ เหรอ
โอ้ยนี่ตัวเบอเริ่มเลย
อ่ะหยิบมาเลย
โอ้เดี๋ยวแม่ช่วยไหมคะ
อ่ะเออแม่ตักดีกว่านะเพราะ
อ่าเออแม่เออ
อ่า จะเน้นอาหารนะ อาจารย์ต่อไปต้องมาแล้วนะ โอ้โห เขาบอกไม่เอาไปทั้งถาดเลย
เทคนิค อ่ะไป
โอเค
เยอะมาก
เป็นล็อตที่สองครับกำลังตัดอยู่
ใช่กำลังตัดอยู่ค่ะอันนี้ล็อตสอง
อือหือ
หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว
หมดตู้เลย
หมด
หมดตู้เลย
หมดถาดเขาแล้วเออน่าเกลียดมากเลยแต่มันไม่มีคนก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเรามาเจ้าแรก
เออมาเจ้าแรก เรามากินบ่อยนะคะร้านนี้กุ้งตัวใหญ่มากดูกุ้งแม่น้ำเนี่ยแต่วันนี้เล็กหน่อยวันนี้วันนี้
แต่ก็ไม่เล็กหรอกถือว่าโอเคอยู่
ไม่ไม่ไม่แต่ไม่เท่าที่เราเคยใช่
เมื่อก่อนมาตัวใหญ่มันแล้วแต่จังหวะนะ
ใช่ใช่
เนี่ยโอ้โห อ่ะขออนุญาตนะฮะมา หัวกุ้งหัวกุ้ง
ไหน อืม
โคตรเด็ด
หัวกุ้งทอดนะคะ
อืม
ว้ายดีมาก
กุ้งพันอ้อย
กุ้งพันอ้อย
อืม
อืม
จ้วงเลย
ไหน เออ แรงมากอืมอร่อยสุดยอดอืม อ่า มันเมนูของลูกใช่ไหมเนี่ย <laughs> มันเมนูของลูกนะคะเนี่ย หัว อืม
มือจ้วงขนาดนี้ฮะ
อืม
อืม
กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆนะคะ
อืม อืม
จิบแล้วค่ะคุณแม่ อ๋อ
สิบโล
อืม อืม ไหนคุณพ่อกินหมูตรงนี้หน่อยสิคะฮะ
อะไรนะ
โอ้โห
หลุดแล้ว
อืม อืม เป็นไงเนาะอาการเป็นไงเนาะอิ่มนั่น <laughs>
สตาร์ทเร็วไปหน่อย ครับ
ยังไม่ทันเลยเลยนี่กี่โมงเอง
ห้าโมงยี่
ห้าโมงยี่สิบอิ่มแล้วนะคะ
เล่นดิออกสองสักสองทุ่ม
อืม
อิ่มก่อนแล้วเนี่ย
<laughs>
จะหมูมา
ไว้ใส่รองเท้าตอนไปซื้อขนมเหรอ
อืม
อ่ะแล้วจะไปฉี่แล้วใครจะแล้วจะไปยังไงให้แม่อุ้มเหรอ โอ้แม่หนักนะ เลี้ยวแม่เหนื่อยนะ โอ้ทำไมให้แม่อุ้มตลอดเลย
ไม่ต้องฉี่แล้ว
เอาไปไหนไม่ฉี่แล้วเหรอโอ้ไม่ต้องฉี่ละโอ้
พี่เรามันไม่เล่นกับหนู
ทำไมมิลาไม่เล่นกับน้องอ่ะ
หนูอยากมีเพื่อนอีกแล้วก็เล่นกับ
มิลารอเพื่อนอยู่แล้วตอนนี้MiRyo Family ก็อิ่มกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะพ่อก็อิ่มแล้วแม่ก็อิ่มแล้วทำไงดีเนาะแต่ก็กินไปเยอะแล้วนะกุ้งสามโลได้แล้วมั้ง
โอ้ย เกิน
สามสี่โลเกินแล้วแหละหนึ่งถาดถาดแรกที่เขาเอามาให้เรากินหมดเลย เออ เวอร์เวอร์เวอร์
อันนี้น้ำอะไร เล่นเฉยๆพ่อ
อ๋อเล่นแล้วว่าจะหลับกลับบ้านนอนหลับอ๋อ
ไหวไหมคะพ่อ
ไหวอยู่แต่จุก
แต่เพื่อนน้องอ่ะ ไม่มีแต่เพื่อนน้อง
ก็รอค่ะรอก็รอ
อ่ะ
อุ้ยไม่ได้ไม่สามารถบังคับใครได้
และตอนนี้MiRyo Family ก็อยู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ก่อนที่เราจะกลับเราก็นั่งชิลๆอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ เด็กๆเขาก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยเนาะก่อนกลับมีเพื่อนประมาณสองคนนะมิลาเนาะมาเล่นกับมิลาใช่ไหมคะ นั่นแหละ แล้วก็
แม่
ก็นั่งนั่งรออยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็เช็คบิลกลับบ้านนะคะ
แม่มัน
เพราะว่าแม่อิ่มมาก
แม่ แม่มัน มันหนาวเหมือนโรงแรมเลยอ่ะ
อะไรที่ไหนหนาว
บ้านเราเหมือน บ้านเรามันเย็นเหมือนโรงแรม
บ้านเรามันเย็นเหมือนโรงแรมเหรอคะ ก็เราเปิดแอร์นี่คะ มันก็ต้องเย็นสิคะ
ใช่จ้ะ
เออ <laughs> โอเคค่ะ ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง
บ๊ายบา
MiRyo Family ด้วยนะคะ
ย
ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
ฝากติดตามด้วยค่ะ
บ๊าย
บ๊ายบาย
บาย